สวัสดีครับ นี่คือช่องเล่าหนังสตูดิโอ ช่องสำหรับคนที่รักการดูหนังแต่ไม่ค่อยมีเวลาดูนะครับ เราจะมาสปอยหนังและเล่าหนังกันอย่างเมามันนะครับ เพราะฉะนั้นสำหรับคนที่ต้องการจะดูหนังจริงๆนะครับ ไม่อยากฟังการสปอย ก็ข้ามคลิปนี้ไปก่อนได้ครับ ถ้าพร้อมกันแล้ว let's go วันนี้ผมก็จะมาเล่าหนังใหม่ให้ฟังเรื่องหนึ่งนะครับ หนังมันมีชื่อเรื่องว่ารัน มัมอำมหิต เป็นเรื่องราวของแม่คนหนึ่งที่เธอรักลูกสาวของเธอมาก เพราะว่าลูกสาวของเธอนั้นมีโรครุมเร้ามากมายตั้งแต่เกิด และเมื่อโตมาลูกสาวของเธอก็ต้องนั่งรถเข็นวีลแชร์ แม่ดูแลลูกสาวเป็นอย่างดีนะครับ จนวันหนึ่งลูกสาวก็เริ่มสงสัยในตัวผู้เป็นแม่ จนนำไปสู่การค้นหาความจริง และได้พบกับความจริงที่น่าสะพรึงกลัว และเรื่องราวมันจะเป็นยังไง ก็ลองมาฟังผมสปอยดูนะครับ ก่อนจะไปฟัง ผมขอกำลังใจคนละหนึ่งไลค์ด้วยครับ หนังก็ได้เปิดเรื่องมาที่หญิงสาวคนหนึ่งนะครับ เธอมีชื่อว่าไดแอน และวันนี้ไดแอนเธอกำลังคลอดลูกอยู่ที่โรงพยาบาล แล้วเธอก็ได้ลูกสาวที่เธอได้ตั้งชื่อไว้แล้วว่าโคลอี้ แต่ว่าโคลอี้นั้นเธอไม่แข็งแรงตั้งแต่แรกเกิดนะครับ แพทย์ก็พยายามช่วยเหลือชีวิตของโคลอี้ และเมื่อไดแอนได้ฟื้นจากการคลอดแล้ว เธอก็ได้เข้าไปดูลูกสาวของเธอในตู้อบ แล้วเวลาก็ได้ผ่านไปถึง สิบเจ็ด ปี ไดแอนก็ได้เลี้ยงดูโคลอี้จนเป็นสาว เตรียมตัวจะเข้ามหาลัย แต่โคลอี้นั้นเธอได้กลายเป็นคนพิการนะครับ เธอต้องนั่งรถเข็นวีลแชร์ไปตลอดชีวิต และยังมีอาการเต้นของหัวใจที่ผิดปกติ รวมถึงเป็นโรคหอบหืด ทำให้เธอต้องคอยใช้ยาพ่นทางปากอยู่เป็นประจำ และด้วยเหตุที่โคลอี้นะครับมีโรครุมเร้ามากมายตั้งแต่เกิด ไดแอนจึงต้องเลี้ยงดูเธอเป็นอย่างดี เธอจะคอยตรวจเช็คเลือดให้ลูกสาว ทำกายภาพบำบัด และโคลอี้ก็ต้องกินยาเป็นประจำทุกวัน เพื่อรักษาโรคของเธอ โคลอี้นั้นแทบไม่ได้ออกไปไหนเลยนะครับ และอีกอย่าง เธอเรียนหนังสืออยู่ที่บ้านด้วย โดยมีแม่ของเธอเป็นคนสอนหนังสือให้ และในบ้านของเธอนั้น เวลาโคลอี้จะขึ้นลงบ้านนะครับ เธอก็จะใช้ลิฟต์สำหรับรถวีลแชร์ เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับคนพิการ แล้วตอนนี้โคลอี้ก็ได้สอบเข้ามหาวิทยาลัย และเธอก็กำลังรอจดหมายตอบรับจากทางมหาวิทยาลัยอยู่ นั่นเลยทำให้เธอต้องเฝ้ามอง เมื่อมีไปรษณีย์มาส่งจดหมาย แต่ไดแอนแม่ของเธอมักจะไปรับจดหมายแทนเธอตลอดเลย และบอกว่าลูกไม่ต้องกลัวหรอก ถ้ามีจดหมายจากมหาวิทยาลัยมาเมื่อไหร่ แม่จะรีบเอามาให้ลูกทันที แต่ว่าจดหมายตอบรับนั้นมันก็ยังไม่มาสักทีนะครับ ไดแอนเธอพิถีพิถันในการทำอาหารให้ลูกสาวมาก เธอถึงกับปลูกผักและผลไม้ไว้เองที่บ้านเลย และใช้มันมาปรุงอาหาร และโคลอี้เธอก็ชอบกินช็อกโกแลตมาก แต่ว่าก่อนที่จะกินนะครับ มันก็ต้องมีการเจาะเลือดเช็คน้ำตาลในเลือดก่อน เธอถึงจะกินช็อกโกแลตได้ แล้วมันก็มีอยู่คืนหนึ่งนะครับไดแอนได้ส่งโคอี้เข้านอนแล้วจากนั้นเธอก็ได้แอบลงมาที่ห้องใต้ดินในบ้านพร้อมกับเปิดดูวิดีโอเก่าๆสมัยที่โคลอี้ยังเป็นเด็กอยู่แต่ว่าดวงตาของเธอนั้นดูเศร้าและก็น่ากลัวยังไงไม่รู้นะครับแล้วมันก็มาถึงวันหนึ่งนะครับที่ทุกอย่างในบ้านนี้จะเปลี่ยนไปวันนั้นก็คือไดแอนได้ซื้อของมาจากข้างนอกแล้วเธอได้วางพวกของเหล่านั้นไว้บนโต๊ะอาหารโคลอี้ก็แอบไปหยิบช็อกโกแลตมาซ่อนเอาไว้นะครับแต่เธอได้ดันไปเห็นขวดยาขวดหนึ่งยามันเป็นเม็ดแคปซูลสีเขียวและเทาสลากที่ติดบนยาขวดนั้นมันบอกว่าเป็นยาของไดแอนแม่ของเธอแต่ว่าเธอก็ยังไม่ได้คิดติดใจอะไรและเมื่อถึงเวลาทานยาตามปกติของโคลอี้นะครับเธอก็พบว่ายาที่เธอกินนั้นน่ะมันคือยาเม็ดแคปซูลสีเขียวและเทาของแม่เธอเธอจึงถามแม่ไปว่านี่ยาของแม่ไม่ใช่เหรอไดแอนก็บอกว่าอ๋อแม่เอาขวดยาอันเก่าของแม่ไปใส่ยามาให้อ่ะมันเลยมีชื่อของแม่ติดอยู่ที่ขวดยาโคลอี้ก็ไม่ได้ติดใจอะไรนะครับแต่ก็เริ่มรู้สึกแปลกๆแล้ว แล้วพอวันรุ่งขึ้นนะครับไดแอนได้ออกไปทำธุระข้างนอกบ้านโคลอี้ก็เลยได้โอกาสเธอเลยไปหยิบขวดยาขวดนั้นจากตู้ยามาดูโดยใช้ไม้เขี่ยที่เธอทำขึ้นมาเองแล้วโคลอี้ก็พบว่ายาขวดนั้นติดฉลากเป็นชื่อของเธอแต่พอลอกฉลากออกมันมีฉลากอีกอันอยู่ด้านในที่มีชื่อไดแอนแม่ของเธอติดอยู่แล้วหลังจากวันนั้นเป็นต้นมาโคลอี้เลยแกล้งกินยานะครับแต่ไม่ได้กลืนมันลงไปเธอแอบเก็บยาเอาไว้และเธอยังได้ชื่อยาตัวนี้มาด้วยยามันมีชื่อว่าไทออกซินแล้วในคืนนั้นเองโคลอี้ก็เลยแอบแม่ลงไปใช้คอมพิวเตอร์เธอเข้า Google แล้วค้นหาคำว่าไทออกซินพอเธอกด Enter มันก็ปรากฏว่าอินเทอร์เน็ตมันใช้งานไม่ได้แต่โคลอี้ก็ไม่รู้หรอกว่าแม่ของเธอนั้นแอบดูการกระทำของเธออยู่แล้วพอวันรุ่งขึ้นนะครับขณะที่ไดแอนกำลังรดน้ำต้นไม้อยู่หน้าบ้านโคลอี้เลยแอบโทรศัพท์ไปที่ร้านขายยาแต่ว่าคนที่ร้านขายยานั้นจำเบอร์โทรศัพท์ที่บ้านของเธอได้เธอเลยรีบวางสายไปจากนั้นโคลอี้ก็เลยกดเบอร์มั่วๆไปนะครับแล้วมันก็มีผู้ชายคนหนึ่งรับสายเธอจึงได้ขอให้ชายคนนั้นช่วยค้นหาข้อมูลยาไทออกซินให้เธอหน่อยเธอบอกให้ลองค้นหาใน Google ดูเขาก็ได้ช่วยเธอนะครับแล้วก็บอกว่ายาตัวนี้ใช้เกี่ยวกับโรคหัวใจและเป็นยาที่อันตรายมากโคลอี้ก็ตกใจมากนะครับแล้วเธอก็ได้วางสายไปหลังจากนั้นโคลอี้ก็เลยวางแผนจะเข้าเมืองนะครับโดยเธอได้ชวนแม่ไปดูหนังในเมืองและก่อนที่จะออกจากบ้านเนี่ยเธอก็ได้แอบหยิบยาไทออกซินที่เธอแอบแม่เก็บเอาไว้ติดตัวมาด้วย และพอมาถึงโรงหนังนะครับที่ฝั่งตรงข้ามของโรงหนังนั้นมันเป็นร้านขายยาขณะที่ดูหนังกันอยู่โคลอี้ก็บอกแม่ว่าจะไปเข้าห้องน้ำแล้วเธอก็รีบตรงไปยังร้านขายยาทันทีซึ่งร้านขายยานี้ก็เป็นร้านขายยาที่แม่ของเธอมาซื้อยาเป็นประจำแล้วเธอก็เลยถามคนขายว่ายาตัวนี้เนี่ยมันคือยาอะไรพร้อมทั้งหยิบยาให้คนขายดูในตอนแรกคนขายยาก็ไม่ยอมบอกนะครับแต่ว่าในที่สุดแล้วเธอก็บอกว่ายาตัวนี้เนี่ยมันไม่ได้มีไว้รักษาคนแต่ว่าใช้กับสุนัขโคลอี้ที่ได้ยินแบบนั้นนะครับเธอก็อึ้งไปเลยเธอเลยถามต่อว่าแล้วถ้าเอายานี้ให้คนกินล่ะมันจะเกิดอะไรขึ้นคนขายยาก็บอกว่ามันอาจทำให้ขาชาไร้ความรู้สึกจนไม่สามารถเดินได้ แล้วทันใดนั้นเองไดแอนก็ได้เข้ามาในร้านเพื่อตามหาลูกสาวแต่โคลอี้นั้นเธอกำลังงงอยู่นะครับแล้วก็อึ้งกับคำตอบของคนขายยาเธอจึงไม่ได้ทันระวังตัวไดแอนก็เลยได้เอายาสลบฉีดเข้าไปที่ต้นขาของเธอแล้วโคลอี้ก็ได้สลบไปจากนั้นไดแอนก็ได้พาโคลอี้กลับมานอนพักที่บ้านพร้อมกับโทรไปอธิบายให้คนขายยาฟังว่าหมอได้เปลี่ยนยาให้โคลอี้กินมา สองสาม วันแล้วเธอเลยมีอาการเบลอๆพูดอะไรไม่ค่อยรู้เรื่องออกไปจากนั้นไดแอนก็ได้ออกไปทำธุระข้างนอกบ้านนะครับแล้วพอโคลอี้ฟื้นขึ้นมาเธอก็พบว่าตัวเองนั้นนอนอยู่บนเตียงที่บ้านแล้วแล้วแม่ก็ออกไปข้างนอกเธอจึงคิดจะหนีนะครับแต่เมื่อไปเปิดประตูก็พบว่าประตูมันล็อกอยู่จากด้านนอกโคลอี้ก็เลยปีนหน้าต่างห้องตัวเองออกไปด้านนอกนะครับแล้วก็คลานไปตามหลังคาและไปเข้าหน้าต่างที่ห้องของแม่จากนั้นเธอก็ได้คลานกลับมาเปิดประตูที่ห้องตัวเองเพื่อเอารถเข็นแล้วหลังจากนั้นพอโคลอี้จะใช้ลิฟต์ลงมาชั้นล่างเธอก็เห็นว่าสายไฟของลิฟต์นั้นถูกตัดออกหมดแล้วโคลอี้ก็เลยผลักรถเข็นของเธอนะครับให้มันตกลงมาแล้วเธอก็กลิ้งลงบันไดตามมาที่หลังทำให้เธอได้รับบาดเจ็บ โคลอี้พยายามจะลุกขึ้นนะครับแล้วเธอก็พบว่าที่ปลายเท้าของเธอนั้นมันขยับได้เธอรู้สึกดีใจมากเธอเริ่มมีหวังที่จะได้กลับมาเดินอีกครั้งเพราะว่าเธอไม่ได้กินยาแคปซูลเม็ดสีเขียวเทานั้นแล้วจากนั้นโคลอี้ก็ได้พยายามขึ้นรถเข็นแล้วก็เข็นออกมาจากบ้านเธอเข็นไปตามถนนจนได้เจอกับทอมบุรุษไปรษณีย์ที่ได้ขับรถผ่านมาพอดีเธอได้เข้าไปขอความช่วยเหลือจากทอมทอมจึงพาเธอขึ้นไปที่รถไปรษณีย์นะครับเพื่อจะพาเธอไปส่งที่สถานีตำรวจ แต่ว่าตอนนั้นเองไดแอนได้ขับรถมาเห็นเหตุการณ์พอดีเธอได้เข้ามาขอร้องทอมให้ปล่อยลูกสาวเธอกลับบ้านกับเธอแต่ทอมก็ไม่ยอมนะครับเขาจะพาโคลอี้ไปส่งตำรวจไดแอนก็เลยบอกว่างั้นเธอจะขับรถตามทอมไปด้วยจากนั้นเธอก็ได้กลับไปที่รถเพื่อจะไปหยิบปืนมานะครับแล้วก็เดินกลับมาหาทอมอีกครั้งหนึ่งทอมเองก็ไม่ได้ระวังตัวนะครับเขาเลยได้ถูกไดแอนเนี่ยเอาเข็มฉีดยาสลบฉีดเข้าไปที่ต้นคอจากทางด้านหลังทอมก็เลยสลบไปทันทีโคลอี้ที่เห็นเหตุการณ์เธอก็เกิดอาการหอบอย่างรุนแรงนะครับในสิ่งที่แม่ของเธอได้ทำลงไปแล้วหนังก็ได้ตัดกลับมาที่บ้านตอนนี้ทอมก็ได้ถูกฆ่าตายไปแล้วและไดแอนก็กำลังเอาศพของเขาไปซ่อนขณะนั้นเองพอโคลอี้ฟื้นขึ้นมาก็พบว่าเธออยู่ที่ห้องใต้ดินของบ้านพร้อมกับมีโซ่ล็อกรถเข็นของเธอเอาไว้กับเสาเธอได้คลานไปสำรวจรอบๆห้องเพราะว่าเธอนั้นไม่เคยลงมาที่ห้องใต้ดินนี้เลยแล้วเธอก็ได้ไปเจอกับจดหมายตอบรับการเข้าเรียนของเธอจากมหาวิทยาลัยแต่แม่กลับเอามาทิ้งไว้ในถังขยะเธอเปิดออกดูพร้อมกับร้องไห้และโมโหมากที่แม่ทำแบบนี้เธอปาข้าวของกระจุยกระจายไปทั่วห้องแล้วจากนั้นนะครับโคลอี้ก็ได้ไปเจอกับกล่องใบหนึ่งในกล่องใบนั้นมันมีรูปถ่ายของเธอที่ได้ถ่ายไว้ตอนที่เธอยังเล็กๆอยู่และที่สำคัญตอนนั้นเธอก็เดินได้ปกติเหมือนกับเด็กสาวทั่วไป และเมื่อดูไปเรื่อยๆ เธอก็เจอกับใบมรณบัตรซึ่งมันเป็นของทารกที่ชื่อว่าโคลอี้ ซึ่งทารกนั้นมีชีวิตอยู่แค่ สองชั่วโมง สิบเอ็ด นาทีเท่านั้น และมันยังมีข่าวตัดมาจากหนังสือพิมพ์ที่บอกว่าในวันเดียวกันกับที่ทารกโคลอี้ได้เสียชีวิต ได้มีทารกอีกคนหนึ่งจากโรงพยาบาลเดียวกัน ถูกลักพาตัวไปอีกด้วย ตอนนี้โคลอี้เธอก็รู้แล้วนะครับว่าเธอไม่น่าจะเป็นลูกของไดแอนแม่คนที่เลี้ยงเธอมา ซึ่งจริงๆแล้วนะครับ เรื่องราวในวันนั้นเนี่ย เมื่อไดแอนได้คลอดลูกมา พวกหมอพยาบาลก็พยายามช่วยลูกสาวของเธอ แต่ว่าไม่สามารถช่วยไว้ได้ ทารกโคลอี้ได้ลืมตามาดูโลกแค่ สองชั่วโมง สิบเอ็ด นาทีเท่านั้น จากนั้นขณะที่ไดแอนกำลังจะกลับบ้าน เธอได้ไปยังห้องที่เก็บทารกของโรงพยาบาลนะครับ แล้วก็ได้ขโมยเด็กทารกมาด้วยคนหนึ่ง เธอเลี้ยงดูทารกคนนั้นเป็นอย่างดี และได้ตั้งชื่อทารกน้อยคนนั้นว่าโคลอี้ให้เหมือนกับชื่อลูกสาวของเธอที่เสียชีวิตไป แล้วทันใดนั้นเองไดแอนก็ได้ลงมาที่ห้องใต้ดิน โคลอี้ก็บอกว่าเธอรู้เรื่องหมดแล้ว ทำไมถึงทำกับเธอแบบนี้ เธอเห็นรูปตอนเด็กว่าเธอยังเดินได้ แล้วไหนจะเรื่องเข้าเรียนในมหาวิทยาลัยอีก ทำไมแม่ถึงทำแบบนี้ ไดแอนก็เลยบอกว่าที่เธอทำแบบนี้ก็เพราะว่าเธอนั้นรักและต้องการจะปกป้องโคลอี้ แล้วจากนั้นทั้งสองคนก็เริ่มมีปากเสียงกันนะครับจนทำให้ไดแอนนั้นโมโห เธอเลยเอาน้ำกรดเทใส่ในกระทะ แล้วจะเอามาฉีดใส่โคลอี้ให้เธอตายตายไปซะ โคลอี้ก็ตกใจมากนะครับ เธอเลยคลานเข้าไปหลบในห้องเก็บของ พร้อมกับล็อกประตูห้องเอาไว้ จากนั้นโคลอี้ก็ได้มองไปรอบๆห้อง และก็ได้ไปเจอกับสารพิษชนิดรุนแรงเข้าขวดหนึ่ง เมื่อไดแอนไขประตูเข้ามาได้ เธอเลยเอาสารพิษขวดนั้นกรอกเข้าปากตัวเองนะครับ สักพักเธอก็ไอเป็นเลือดออกมา เมื่อไดแอนเห็นสภาพลูกสาวแบบนั้น เธอก็ได้สติขึ้นมา เธอเลยพาโคลอี้ไปส่งโรงพยาบาล พวกหมอและพยาบาลก็พยายามช่วยชีวิตเธออย่างเต็มที่ และเมื่อโคลอี้ฟื้นขึ้นมา เธอก็อยู่บนเตียงในโรงพยาบาลนะครับ แต่เธอยังพูดอะไรไม่ได้ เป็นผลมาจากสารพิษที่เธอได้กินเข้าไป พวกหมอและพยาบาลได้บอกกับไดแอนว่าพวกเขาต้องคุยกับโคลอี้ก่อน เพราะเธอมีแนวโน้มที่จะฆ่าตัวตาย แต่ไดแอนเธออยากจะพาลูกกลับบ้านโดยเร็วที่สุด เธอเลยจะหาวิธีพาลูกเธอออกมาให้ได้ และเมื่อโคลอี้เห็นว่าแม่มาเยี่ยมที่หน้าห้องนะครับ เธอก็ยังรู้สึกกลัวอยู่ เธอพยายามสื่อสารกับพยาบาล แต่ว่าเธอนั้นพูดไม่ได้ เธอเลยอยากจะเขียนแทน และในที่สุดพยาบาลก็เข้าใจเธอนะครับ เลยได้เอากระดาษกับดินสอสีมาให้เธอ เธอก็เขียนเป็นตัวอักษรออกมา และตัวอักษรแรกที่เขียนออกมาก็คือตัว เอ็ม แล้วหลังจากนั้นไม่นานมันก็ได้เกิดเหตุวุ่นวายขึ้นนะครับ พวกพยาบาลก็เลยออกไปดู พอไดแอนเห็นว่าโคลอี้อยู่คนเดียว เธอเลยเข้ามาพาตัวลูกสาวออกไป โดยให้โคลอี้นั่งรถเข็นไป ระหว่างทางที่ไดแอนเข็นโคลอี้ออกจากโรงพยาบาล โคลอี้พยายามส่งสายตาขอความช่วยเหลือจากคนรอบๆข้างนะครับ แต่ว่าไม่มีใครสังเกตเห็น พอนางพยาบาลเข้ามาในห้อง และพบว่าโคลอี้ได้หายตัวไปแล้ว และเธอก็เห็นกระดาษกับดินสอสีที่เธอให้โคลอี้เขียน ตอนนี้มันได้ถูกเขียนว่ามัม ซึ่งมันก็หมายถึงแม่ นางพยาบาลเลยเข้าใจทุกอย่างนะครับว่าเรื่องวุ่นวายที่เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อกี้นี้เนี่ยคงเป็นการเบี่ยงเบนความสนใจเพื่อที่ไดแอนจะมาพาตัวโคลอี้ออกจากโรงพยาบาลไปเธอเลยวิทยุให้รปภ.ปิดตึกและตามตัวไดแอนให้เจอไดแอนก็พยายามหนีออกจากโรงพยาบาลนะครับจนไปถึงบันไดเลื่อนเธอพยายามเข็นรถเข็นเพื่อที่จะไปต่อแต่ดูเหมือนว่าล้อมันติดอะไรบางอย่างมันเข็นไม่ไปแล้วแล้วพอเธอก้มลงไปมองที่ล้อก็พบว่ามันเป็นเท้าของโคลอี้นั่นเองที่ได้เอาไปขวางล้อเอาไว้โคลอี้เธอขยับเท้าได้แล้วนั่นเองนะครับแล้วตอนนั้นเองรปภ.สามคนก็ได้ไล่ตามจนมาเจอกับไดแอนพวกเขาบอกให้ไดแอนหยุดแต่เธอได้ชูปืนขู่พวกรปภ.เธอจึงถูกยิงนะครับแล้วก็ตกลงไปกองกับพื้นด้านล่าง แล้วเวลาก็ผ่านไปเจ็ดปีตอนนี้โคลอี้ได้แต่งงานและมีครอบครัวแล้ววันนี้เธอได้เดินทางไปยังสถานบำบัดแห่งหนึ่งเธอยังคงใช้รถเข็นแต่ก็สามารถเดินได้บ้างโดยยังต้องใช้ไม้เท้าช่วยพยุงอยู่เธอพยุงตัวเองผ่านเครื่องตรวจโลหะและคนที่เธอมาเยี่ยมก็คือไดแอนซึ่งตอนนี้ไดแอนเธออยู่ในสภาพที่ดูแย่และอิดโรยมากๆโคลอี้ได้เล่าเรื่องราวชีวิตของเธอให้ไดแอนฟังสักพักเธอก็ได้คลายบางอย่างออกมาจากปากของเธอมันคือยาไทออกซินเม็ดสีเขียวเทาที่เธอแอบเอาเข้ามาด้วยทุกครั้งที่เธอมาเยี่ยมไดแอนแล้วเธอก็ป้อนยานี้ให้แม่ของเธอจากนั้นหนังก็ได้จบลง สรุปนะครับไดแอนเธอเสียลูกสาวไปตอนที่คลอดมาเธอเลยขโมยทารกคนหนึ่งมาจากโรงพยาบาลแล้วเธอก็ได้เลี้ยงดูทารกน้อยคนนั้นอย่างดีมากๆแต่รู้สึกว่ามันจะมากเกินไปหน่อยนะครับเธอไม่อยากให้ลูกสาวไปไหนอยากจะดูแลปกป้องเธอตลอดเวลาเลยเอายาให้ลูกสาวกินตั้งแต่เล็กๆจนทำให้ลูกสาวของเธอนั้นเดินไม่ได้ต้องนั่งแต่รถเข็นวีลแชร์เพื่อที่ลูกสาวจะได้ไม่ไปไหนไกลเธอรวมถึงไม่ยอมให้ลูกสาวไปเรียนที่มหาลัยอีกแต่สุดท้ายแล้วลูกสาวก็มารู้ความจริงนะครับเรื่องมันก็เลยต้องจบแบบนี้แต่ผมคิดว่าที่ไดแอนทำไปนั้นน่ะเพราะเธออาจจะฝังใจกับการที่เธอได้เสียลูกสาวไปตอนคลอดและเมื่อเธอมีโอกาสที่สองที่ได้มีลูกสาวอีกคนแม้ว่ามันจะเป็นการขโมยมาก็ตามเธอเลยต้องทำทุกอย่างเพื่อให้ลูกสาวคนนั้นได้อยู่กับเธออยู่ใกล้ชิดกับเธอ แล้วเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับ สำหรับหนังเรื่องนี้ก็ได้คะแนนจากเว็บ ไอ เอ็ม ดี บี ไป หกจุดเจ็ด คะแนน แล้ววันนี้ก็ขอตัวไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ถ้าชอบคลิปในลักษณะแบบนี้ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางทีมงาน หรืออยากจะให้เล่าหนังเรื่องอะไรนะครับก็เขียนทิ้งคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ